สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการนะครับ แจ้งเบาะแส สำหรับคนที่ขายนะครับ บุหรี่ปลอมหรือว่าบุหรี่เถื่อนนะครับ และผู้แจ้งเบาะแสยังมีโอกาสได้รับเงินรางวัลนำจับอีกต่างหากนะทุกคนก็มาแชร์กันให้ดูแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเราเจอบุหรี่ปลอมหรือบุหรี่เถื่อน เอ๊ะเดี๋ยวถามก่อนรู้ไหมว่าบุหรี่ปลอมบุหรี่เถื่อนเนี่ยมันต่างกันยังไง บุหรี่ปลอมก็คือบุหรี่ที่ผลิตขึ้นมาโดยไม่ได้ของจริงครับนึกออกปะเอาแบบใบนู้นใบนี้มาทำเองมามวนเองแล้วก็เอามาติดตาติดยี่ห้อเองแบบปลอมอ่ะส่วนบุหรี่เถื่อนคือบุหรี่จริงแต่แต่ว่าไม่เสียภาษีนำเข้าแบบไม่เสียภาษีก็คือแอบเขาเข้ามานะครับแล้วมาจำหน่ายนะเออมันต่างกันอย่างอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้ก่อนไปดูวิธีการนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ สำหรับวิธีการแจ้งนะครับเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของการยาสูบแห่งประเทศไทยนะลิงก์นี้นะครับลิงก์นี้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วเราเลื่อนลงมานิดนึงครับในหน้าเว็บเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ครับอ่าเป็นคลิกอย่างนี้นะแจ้งเบาะแสบุหรี่ผิดกฎหมายสายด่วนสำนักป้องกันบุหรี่ผิดกฎหมายจะโทรก็ได้นะหรือว่าจะกดที่ลิงก์นี้นะครับพอกดลิงก์นี้เนี่ยมันก็จะไปโผล่ที่หน้านี้นะครับเป็น pop-up ให้เรากรอกข้อมูลอย่างแรกเลยเรื่องที่แจ้งนะครับบุหรี่ปลอมอ่าหรือว่าบุหรี่เถื่อนนะครับหรืออื่นๆอ่าเราเจออะไรที่มันแปลกประหลาดแล้วก็สามารถพิมพ์เข้าไปไม่มีใบอนุญาตอะไรเงี้ยก็ได้นะอ่าอันที่สองนะครับตราบุหรี่ก็คือยี่ห้อแหละครับมันจะมียี่ห้ออยู่คนที่เขาซื้อเขาก็จะรู้ใช่ไหมว่ายี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อไหนเนี่ยก็พิมพ์บอกเขาไปได้เลยครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรสีอะไรนะครับขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขียนได้หมดเลยต่อมาสถานที่กระทำผิดสถานที่ก็คือเอ่อที่ขายหรือว่าร้านค้าก็ใส่ที่อยู่นะครับพร้อมกับจุดสังเกตนะเช่นเข้าจากซอยนี้ปากซอยเข้าไปทางขวามืออะไรอย่างเงี้ยครับใส่ที่อยู่ที่เราพอจะบอกให้เขาสามารถไปหาได้นะครับ แจ้งจังหวัดอ่าจังหวัดอะไรอำเภออะไรตำบลอะไรพร้อมกับแนบรูปภาพอันนี้บอกก่อนรูปภาพมันแนบได้แค่รูปเดียวนะผมพยายามแนบหลายรูปไม่ได้แต่ว่าแนบได้หนึ่งรูปนะครับก็พยายามเลือกรูปที่คิดว่าชัดเจนที่สุดว่ามันเป็นปลอมหรือเป็นเถื่อนนะก็แนบเข้าไปได้เลยจากนั้นรายละเอียดผู้แจ้งนะครับสามารถเลือกได้สองแบบแบบแรกคือไม่ประสงค์ให้ข้อมูลอ่ะอันนี้ก็คือเราจะไม่รับเงินรางวัลอ่ะก็คือจะเป็นผู้เขาเรียกว่าอะไรเอ่อประชาชนที่แบบอ่าช่วยเป็นเป็นหูเป็นตานะครับอ่าอะไรอย่างนี้แบบไม่รับเงินรางวัลเฉยๆก็ได้นะอันที่สองประสงค์ให้ข้อมูลนะครับเพื่อ ติดตามสถานะและติดตามขอรับรางวัลอ่าอันเนี้ยก็ลองติ๊กดูถ้าอยากได้เงินรางวัลก็ติ๊กอันที่สองนะครับใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รายละเอียดที่อยู่ของเราให้ชัดเจนจากนั้นให้เราเก็บเลขนี้ไว้นะครับเลขนี้กดหนึ่งครั้งก็เปลี่ยนไปหนึ่งทีเพราะฉะนั้นก็เก็บเลขเอาไว้เป็นเลขอ้างอิงนะครับและเราก็กดยืนยันได้เลยครับอ่าจบแค่นี้เองเดี๋ยวลิงก์ของฟอร์มนี้ก็จะทิ้งเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับใครเจอก็สามารถที่จะไปแจ้งได้เลยนะทุกคนอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับอ่ะทีนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมผมทำคลิปนี้ขึ้นมาใช่ป่ะเพราะว่าเจอกับตัวเองไงเออเจอกับตัวเองอ่ะให้ดูอย่างนี้ครับเอออันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเขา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 ไปซื้อบุหรี่แล้วมันเจอเป็นของปลอมนะครับผมสมมุติเหตุการณ์มานะวันจันทร์นะครับเขาก็ให้ผมดูใช่ป่ะผมก็เอาไปแจ้งเอ่อผ่านแบบฟอร์มออนไลน์นะครับอ่ะก็แบบฟอร์มที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับแจ้งวันจันทร์ช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงเออมันเที่ยงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเที่ยงกว่าๆเที่ยงครึ่งโดยประมาณนะฮะแล้วตอนบ่ายๆเนี่ยก็จะมีเจ้าที่โทรมาหาเราตอนแรกผมก็ตกใจทุกคนเป็นเบอร์ไม่ระบุหมายเลขปกติถ้าเราเปิด Who's Call ใช่ป่ะมันจะขึ้นชื่ออะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่ขึ้นนะครับแล้วเขาก็บอกได้ว่าเราชื่ออะไรด้วยแล้วก็เออตกใจแต่เขาจะมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมเช่นเจอที่ไหนเขาจะไม่ถามข้อมูลส่วนบุคคลเรานะเขาแค่ถามว่าเจอที่ไหนนะครับแล้วเขาก็จะบอกเราว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรนะครับพอพอคุยกันจบเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมวันอังคารนะครับเขาก็เข้าทำการล่อซื้อนะครับคือเขาส่งเจ้าหน้าที่ไปซื้อก่อนโดยที่ไม่ระบุตัวนะครับพอซื้อเสร็จเขาดูแล้วเฮ้ยนี่ของปลอมของเถื่อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะมีอีกทีมหนึ่งเข้าไปทำการจับกลุ่มอ่าเข้าไปจับกลุ่มไอคนที่เขาขายให้ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้มีไม่ไม่ได้ขายบุหรี่ปลอมไม่มีไม่มีเลยนะครับแต่พอเขาบอกว่านี่ไงมีการซื้อมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เป็นของปลอมอะไรอย่างนี้ก็ถามแล้วเขาก็จะโทรมาหาเราเพื่อรายงานผลนะครับทีนี้ผมก็ถามเขาแหละเพราะบางทีคนขายอ่ะถ้าเกิดเขาไม่รู้เรื่องก็ผมก็ไม่อยากให้ไปทำร้ายเขานะเช่นสมมุติเขาเอ่อไปรับมาจากเอ่อร้านค้าส่งแล้วมาขายแล้วก็มีใบอนุญาตอะไรเรียบร้อยอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่ามันเป็นของปลอมผมคิดว่าคนที่ผิดก็คือร้านค้าส่งป่ะถ้าเกิดคนขายไม่รู้ไงเออแต่ว่าถ้าสมมติคนขายรู้ว่าเอ้ยตัวเองไปสั่งซื้อมาที่เป็นแบบของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ไม่ตรงตามตลาดแล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็มาขายอันนี้ผมคิดว่าก็ควรจะต้องดำเนินคดีนะครับอ่าอันนี้ก็แจ้งให้ทราบเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วร้านเนี้ยที่จากพูดคุยอ่ะเอ่อคนขายรู้นะครับว่าเป็นของปลอมแล้วก็เอามาขายเพื่อที่จะได้กำไรที่มากขึ้นนะนี่วันอังคารพอผ่านมาวันพุธนะครับเขาก็โทรมาหานะครับแล้วก็ขอเลขที่บัญชีเราเราก็ได้ให้เลขที่บัญชีไปนะครับเอ่อตอนเช้าเลยสิบโมงกว่าๆเขาก็โอนเงินมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะเป็นชื่อบัญชีบุคคลธรรมดานะผมก็ไม่มั่นใจว่าโดยปกตินี่เงินรางวัลควรจะออกมาจากเอ่อยาสูบหรือเปล่าหรือว่าเป็นการแบบเอ่อเร่งด่วนนะครับก็คืออยากให้ เอ่อเขาเรียกว่าจูงใจให้คนเนี่ยถ้าเจอการกระทำความผิดก็สามารถโทรแจ้งเข้าได้อย่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้ก็ไม่มั่นใจนะก็อาจจะเป็นแบบเร่งด่วนก็ได้ก็เลยโอนชื่อบุคคลธรรมดามาก่อนนะครับแล้วเขาอาจจะไปเบิกคืนเองอะไรอย่างนี้ก็ได้มา หนึ่งพัน บาทนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนใครเจออะไรก็เป็นหูเป็นตาสามารถที่จะช่วยเหลือหน่วยงานรัฐได้นะครับแล้วยังได้เอ่อเงินรางวัลมาอีกต่างหากนะทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่องด้วยนะเราเปิดเอ่อสมาชิกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกนะอยากจะแบบเป็นสมาชิกก็สมัครสมาชิกได้นะครับไม่แพงเลยนะมีตั้งแต่ห้าสิบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบมั้งจำจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มีอยู่สามราคานะครับลองดูนะทุกคนถ้าอยากสนับสนุนช่องเรานะหรือจะกดปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะครับก็ยินดีและขอบคุณทุกท่านนะครับโอเคสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะทุกคนขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย